เอาไปแล้วครับเอาตัวแล้วครับ ดูดิตัวแรกครับ เสียต้นอ๋อ ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมหรือว่าพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันหยุดหลายคนก็ทำงานหลายคนก็หยุดนะครับก็ว่ากันไปในช่วง โควิดนะครับวันนี้ผมนะครับหนุ่ม ป.มีโชค channel นะครับก็ จะพา พี่ๆนักตกปลานะครับหรือว่า FC ทุกท่านนะครับ ไปที่บ่อตกปลานะครับผมได้ข่าวแว่วๆว่า มีบ่อตกปลาอยู่ข้างๆคลองส่งน้ำนะครับ เพราะว่ามีอีก หนึ่งทีมงานนะครับหรือว่าหนึ่งคนไปดูหมายเอาไว้แล้วนะครับบอกว่า มีปลานะครับอยู่ตรงนั้นหรือว่ามีบ่ออยู่ตรงนั้นนะครับ ผมหนุ่ม ป.มีโชคก็ยังไม่เคยไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไปกันเลยนะครับผมยังไม่รู้จักชื่อบ่อเหมือนกันนะครับแต่ทีมงานเขารออยู่นู่นแหละไปกันเลยนะครับ คลองส่งน้ำอย่างนี้นะครับหรือว่าที่นักตกปลาท่านไหนนะครับที่ชอบ คลองธรรมชาตินะครับ ชอบคลองธรรมชาติก็มาได้นะครับนี่คลองส่งน้ำนะครับ แต่ผมยังไม่รู้จักชื่อบ่อนะครับว่า เป็นชื่อบ่ออะไรนะครับ เดี๋ยวกลับรถมานะครับอีกไม่ไกลครับ น่าจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับถ้าผมจำไม่ผิดแต่ผมไม่เคยเข้าไปนะครับแถวนี้ นี่นะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ ฝนก็น่าจะไม่ตกครับแดดอ่อนๆนะครับยังมีแดดอยู่ นี่นะครับก็มีพี่นักตกปลาหลายท่านนะครับนี่นะครับชมรมนักตกปลาของเรานะครับคลองส่งน้ำของเรานะครับ มาพักผ่อนนะครับอ๋อนี่ครับ เจอแล้วครับซ้ายมือเนี่ยผมจำไม่ผิดนี่นะครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วเป็นบ่อตกปลานี่ครับ ชื่อว่าบ่อตกปลาป้าจวบ ป๋าจวบนะครับป๋าหรือป้านะป๋าจวบนะครับนี่นะครับบริการตกปลามีหลาย สายพันธุ์ปลานะครับ นี่นะครับทีมงานของเราก็มายืนรอแล้วครับนี่ครับ โอ้โหครับ นี่นะครับทีมงาน ของลูกน้องป๋าจวบหรือเปล่าไม่รู้ครับนี่บอกว่าที่จอดรถซ้ายมือครับนี่ทีมงานนะครับผม นี่นะครับต้อนรับนะครับนี่ บอกว่าหมายเด็ดครับหมายเด็ด เนี่ยนะครับต้อนรับหน้าประตูทางเข้าเลยครับ นี่นะครับ เป็นพอนะครับ จอดตรงนี้ได้ไหม ได้นะโอ้มีที่ หลายอยู่นี่ครับมีพี่ๆนักปลา กำลังทยอยมา อะไรนะ เดี๋ยวเรารถจอดตรงนี้เราเดินไปโอเคครับ ไป เดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับ
ครับตอนนี้ เราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ พร้อมที่จะไปลงตกปลากันแล้วนะครับ เราเตรียมอุปกรณ์กัน ไปได้เลยนะครับ อีกหนึ่งทีมงานอีกคนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เดินวันนี้เอาเบ็ดไป3คันพอนะครับ เบ็ดไป3คันพอ ไปเลยนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ บ่อตกปลาป๋าจวบนะครับเพิ่งเคยมาครั้งแรกกัน จะมีตัวหรือไม่มีตัวมาชมกันนะครับ นี่นะครับ
คือ
นี่ลมมาอย่างนี้ตีเบ็ดไปฝั่งนู้นนี่ เราจะไปอยู่ฝั่งนั้นลม เตรียมอุปกรณ์กันได้เลยนะครับ วันนี้เรามาด้วยกัน3คันนะครับ เนี่ยคันไทยพาณิชย์7ฟุตนะครับ
ไม่เอาคันใหญ่มาท่าน
อันนี้แหละเหมาะ เราต้องเปลี่ยนชุดตะกร้อนะต้น
ใช่ใช่ใช่
เหลือหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะพอมีเหลืออยู่3อัน
ต้องใส่สปริงกิฟมันจะง่ายต่อการปกอะ
อ๋อได้เดี๋ยวผมจัดการนั่นเอง โอ้ว่ะ สปริงคลิป คันสปริงคลิปไม่มีสักอันเลย
ไม่มีไม่มี เฮ้ยสายใหญ่อยู่
น่าจะใหญ่อยู่ โอ้ตรง
รอแมนนมแมวเลย
กิฟไม่ได้นี่หรอวะ นี่นะครับเราต้อง ขอเวลาเปลี่ยนตะกร้อแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตะกร้อแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราต้องเปลี่ยน เบ็ดไซส์ใหญ่เพราะว่าเราจะลงบ่อนะครับ
อันนี้ก็จะเพิ่มขนมปังกับนมแมวเข้าไปอีก
สูตรเด็ดนะครับ อุ้ย เซียนต้นบอกว่าเด็ดสุดในย่านนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมชุดตะกร้อนี่เป็น ตะกร้อเล็กๆนะครับ วันนี้เซียนต้นเดี๋ยวล่ำของใหญ่ เซียนต้นฟิชชิ่งของเรา เดี๋ยวนะครับ
นิยมนิยม
น่าจะมีเหลืออยู่ชุดตะกร้อชุดลงบ่อ นี่ หมดแล้ว
เฮ้ย
เอาไปแล้วครับเอาตัวแล้ว ดูดิตัวแรกครับ เสียต้นอ๋อ ลงยังไม่ถึง5 ทีครับ ถ่ายสถานการณ์จริงเลยนะครับ เหี้ยวไม่เหี้ยว นี่นะครับกับบรรยากาศที่ใครชอบตกปลานะครับ มีเพลงฟังไปเรื่อยๆครับ นี่เลยครับ ไม่คิดอะไรมากครับ
หัวอายหักเขา สอง
อันนี้มีคลิปว่ะ
กันยาก
ตัวแรกนะครับว่ายครูขึ้นมาแล้ว
นี่
แต่ยัง
<laughs> มันต้องโซนกลางๆเนี่ยไอ้ตัวนั้นมันเป็นโซนที่มันปลาเล็กมันซุ่ม ไม่แห้วนะครับเห็นตัวแล้วครับ
ครีม
กวนใจจนทำ
เนี่ยเส้นต้นอันนี้มีคลิปเนี่ย
ต่อสายมาเด้อ บ่ต้องอายเว้ากับแฟนเก่า มือถือยังมีชื่อ
เดี๋ยว ลืมสูตรว่ะ
เดี๋ยวท่านเดี๋ยว เอาครีมให้ผมหน่อยผมปลดไม่เป็น
นี่นะครับเครื่องมือเรา
อย่าลืมหาทาง
ตัวใหญ่น่าอยู่กลางหน่อยว่าอากาศมันร้อนไง ตัวใหญ่มันอยู่กลาง น้ำมันร้อนตามริมมันจะปลาเล็กอ่ะ
แม่กินเบ็ดแทบหลุดเลยครับสมาชิก
กินแน่นเลยใช่ไหมกินหัวกินหางนะ อ๋อมันเบ็ด อันนี้มันยังไม่เปลี่ยน อันใหญ่เนี่ย
วางเลยวางเลย อันนี้มีคลิป
เรียบร้อยนะครับ
เราไม่มีเหยื่อกุ้งเลยเนาะกุ้งเขามีขายหรอ
นั่นดีใช่ผมกำลังจะว่าอยู่เนี่ย มันต้องใช้เหยื่อกุ้งสดนะ มี แอบไปถามดิ แอบไปถามนะ เดี๋ยวไปถามถ้ามีก็เอามา สอง โอ้ยเม็ดโฟมปลาเล็ก
เมียท่านก็ดีเนาะ ไม่มีบทไม่มีอะไรเลยรักสนุกมักม้วนเหมือนกันเลย
อ๋อแอดมินผมอ่ะอ๋อ
ตอนถ่ายอยู่ ตีลงไปนี่ก็น่าจะไม่อยู่มั้งเนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยว
อ๋อมีอยู่นะมันต้องอย่างนี้ดิเหยื่อกุ้งมันดี โอ้โหเซียนต้นไปผสมเลยใช่ไหมน่ะ
เป็นไรไม่ได้เหรอ
ได้อยู่
อืม
มันผิดสูตรแรกอ๋อผสมกับเหยื่อที่เราเหลือนะ
อืม
ได้อยู่งั้นนะ เหนียวหนึบเลย
อืม
โอ้โห
ไม่ได้เหรอ
สูตรเด็ดเลยได้
มันผิดสูตรเหรอ
มันไม่ใช่ผิดสูตรหรอกโอ้หอม สูตรไหนก็กิน
อืม
ปลาในบ่อขนาดนี้
ลายไป
ถ้าขนมปังเนี่ยมันจะเป็นพวกปลาบึกปลาสวายอะไรประมาณนั้น ตัวใหญ่แล้วต้องเอากุ้งเลย นี่นะครับ โอเคครับ นี่ ใช้เหยื่อกุ้งครับ
โอ้ เดี๋ยวครับ ทีมงานไม่ไหวหายใจไม่ออกเลยโควิด
นี่
ลงน้ำไม่น่าแตกบ้างเลยเนาะเนียนตึ๊บขนาดนี้
ไม่แข็งแล้ว
ให้มันเลือกกินสองฝั่ง
นี่นะครับ ใช้เบ็ดเบอร์10นะครับ เบอร์10ใช้ประมาณนี้ครับ เป็นเหยื่อบ่อด้วยเหยื่อ สูตรด้วยครับรวมกันวันนี้ มีตัวแล้วไม่มีตัวเดี๋ยว ผมขึ้นมาให้ชม ผ้าเช็ดมือก็มี มาถามเลยนะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นผมเปลี่ยนใช่ไหม ฮะ มันมีไอ้ที่มีไอ้นี่อยู่เนี่ยเส้นต้นมาตัวนี้
นี่ ถอดแล้ว ตัวนี้มีกิ๊บ
อ๋อ เดี๋ยวผมหาให้
มันทำไมสะบัดขัดแล้วอ่ะ
มันติดไอ้ stopper ไง stopper ที่ไปดึงปลาบึกวันนั้นนะมันเลือกออก เปลี่ยนมุมกล้องมาฝั่งนี้นะครับจะได้เห็นทั้งสามมันเลย สวยๆเลย มีตัวแล้วไม่มีตัวหรือเปล่านะ
ก็เดี๋ยวมาดูกัน แล้วเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดูกันแน่นอนผมก็อยากดูเหมือนกันผมไม่เคยมานะครับเป็นบ่อ อยู่ริมคลองส่งน้ำครับ น่าอยู่ประมาณประตู4ประตู5เนี่ยนะครับอยู่ฝั่งเนี้ย ผมก็ได้แต่มองมาแต่ไม่เคยแวะครับ
เคอรี่เคอรี่เลยเคอรี่
เลยเคอรี่มาหน่อยนะครับจาก ฝั่ง ถนนบางนาตราดมานะครับ เรียบมาเรื่อยๆเลยนะครับ
ประมาณประตูน้ำที่3
บ่อแล้วนะบ่อปลาทรงเอ้ยปลาจวบ
ป่าจวบป่าจวบ
ปลาจวบครับ
มีเข้ามาทักทายฮะสูตรนี้ต้องใช้นมแมวนะ ไม่เสียดายนั้นว่าที่เคยเหยื่อโหสร้างชื่อ
ทั้งหมดอันนั้นมันเอามาจากที่ระยอง ในเซตตัวมาฝั่งนี้ไหม มาทางโล่ง เดี๋ยวจัดนี้ให้ ตีตรงๆไปเลย เอา นี่
บ่ได้ปิดไว้เดะ เว้าได้ตลอด
ลงเบ็ดที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้อยู่ที่จะบ่ายโมงนะครับ
ขอโซโล่นี้แล้วกันนะ
ได้จะไปครับ
โอ้เกรงใจนะเนี่ย
เอ้ยไปเก่งอะไรผมไม่ค่อยนั่งอยู่แล้ว
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะครับสำหรับ
ไปเลย
กิตติมศักดิ์
นั่นแหละ สบายสบาย
มืออื่นมาอีกเด้อ
ไม่เคยมา
เอ๊ะมืออื่นมาอีกเด้อ
ถ้ามีตัวมาอีก <laughs>
ไม่มืออื่นผมว่างมืออื่นผมว่าง
เราก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับได้ประมาณสัก เกือบ5 นาทีได้ครับ เดี๋ยวมีตัวไม่มีตัวนะครับเดี๋ยวดูวันนี้เราลงเบ็ดกัน3 คันนะครับ ปลาช่างออกโลละ60นะครับพี่ๆนะท่านใดที่จะมาก็มาได้นะครับ แต่มีปลาอะไรบ้างนะเซต้น ได้ถามเขาไหม
เห็นปลานิลปลารวมปลา
โอ้เป็นปลารวมนะเป็นปลารวม
ใหญ่
เป็นปลานิลปลารวมนะครับ นี่เราลงเบ็ดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ